หลวงพ่อวิริยังครับแล้ว กราบนมัสการหลวงปู่และพระอาจารย์เด่นครับขอเจริญพร โยมทุกท่านครับที่ ที่ได้ ที่ได้มาเรียนครูสมาธิทุกคน ตั้งแต่ที่ผมเรียนมา บางครั้งก็เข้าใจบ้างครับ แต่บางวันก็ไม่ได้เข้า เรียน เพราะท่องหนังสือบางครั้งก็แอบไปเล่นครับ บางวันมาเรียนก็ไม่ค่อยเข้าใจพอ เรียนติดต่อกันก็เข้าใจอยู่ครับ
ได้อะไรได้อะไรเรียนแล้วได้อะไร
เออ เรียนมาได้ได้ ความรู้ในการนั่งสมาธิและการเดินครับจงกรม
ได้พลังจิตไหม ได้พลังจิตไหมครับ
นิดหน่อยครับ อะไรที่แรก ผมเดินมาแล้วทีนี้ เรียนองค์ไหนสักคนนี่แหละครับบอกว่าอยากเรียนครูสมาธิทีนี้ก็ขอหลวงปู่หลวงปู่ก็เลยให้สมัครเรียนครับ เลยพากันสมัครหมดนะครับ ขอบคุณโยมพี่เลี้ยงทุกท่านครับที่คอย ดูแลถวายน้ำให้ฉัน แล้วก็ช่วยบอก วิธี ทำสมาธิหลายอย่างครับ
เที่ยวเที่ยวเขียนบอก ให้มาเรียน
ขอบคุณครับ
สาธุ